ว่ามีอะไรสั่งได้หัวหมู
หัวหมูพะโล้
เปิดไว้สิเปิดไว้ดวงนั้นเปิดสิ เปิดไว้เปิดไว้มโหรีมันมืด เออ เออ แม่ สุดยอด พบกับตำนานสิงโตที่ยิ่งใหญ่ ตำนานของหงไฟหง สิงโตเมาบนเสาดอกไม้ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจลุงชัยมงคลครับ สรีระความ
ท่านที่ชื่นชอบประเภทการต่อตัว
ใช่
นี่
ได้
วันนี้คุณยักษ์ มีของดีมาโชว์
ครับผม
นี่ กราบคารวะ
โอ้โห
ฤาษี
ขอบคุณ เอฟ ซี ด้านนอกด้านใน ศิลปินอย่าเพิ่งไปไหน มาช่วยกันดูก่อน
เราพี่น้องกันครับ
ถูกต้อง และพรุ่งนี้ฝากงานด้วยทางด้านกฐิน
ครับ
ของวัดอ่างแก้วนะพี่น้องก็มาร่วมบุญกันแล้วก็ยังมีทางด้านโรงทานที่เปิดมากมาย
ครับผม
นะครับ แล้วเราก็เขาเรียกว่าคนรักบ้านเกิด
อ่า
นะมีโอกาสแล้ว มาร่วมบุญกันอ่าท่านจะนำโรงทานมาออกก็แจ้งมาทางพระเดชพระคุณเจ้าท่านเจ้าวาด
อ่า
อ่ากราบขอบคุณพี่หมูคุณออฟ พรุ่งนี้ก็จะมีทางด้านขบวนแห่
ครับ
ใครมาร่วมบุญกันได้
เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ทีมงานสิงห์ล้าแห่งพระนคร
ครับผม แล้วก็ฝากขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านเลย นะที่มาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับผม
นะวันนี้ขอบคุณทางด้านพิธีกรพี่น้องเรานะครับขอบคุณคุณอ๋อเน็กนะคุณมนูนแล้วก็ผมง้อธนบุรีแล้วก็สลับกันเปลี่ยนขอบคุณพี่โต นั่งคุมเชิงอย่างนั้นเลย
คุณโตจักรวาล
อ่าเดี๋ยวให้คุณอ๋อ
อ่า
ถวายเสียงบ้างจะดูไลฟ์อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวมาฟังเสียงประธานโฆษก
เรื่องดอกเหมยต้องยกให้อาจารย์ง้อเขา
ประเภทสาวดอกเหมยต้องให้อาจาร จากเงาะธนบุรี นะ ถ้าประเภทต่อตัวต้อง
อย่าเรียกอาจารย์เดี๋ยวขี้กากกิน
อ่า
ดีดีนะอาจารย์ผมไม่มาสองคน
อ่า อาจารย์ไหน อ่า ติดงานมาดู นะ ถ้าประเภทด้านต่อตัวต้อง คุณอ๋อเล้งกับผมประยูรวัดมะเกลือ นะ เราก็จะถนัดกันคนละแบบ
เราเหมือนกันไปแล้ว
ครับ
เที่ยวนี้ประเภทต่อตัว
อ่า
นะครับ
เดี๋ยวเรามอบรางวัลได้นะประเภทต่อตัว
มาดูเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งนี่คือเบอร์หนึ่งของประเทศไทย
อ่า ครับผม
ไม่ใช่กรุงเทพนะ
อ่า
อ่าประเภทต่อตัวนะครับ
อ่ะเพื่อนพ้องน้องพี่ครับไม่ว่าจะเป็นศิษย์หลวงปู่บุญมีศิษย์หลวงพ่อแก้วลูกเจ้าแม่กวนอิมลูกชัยมงคลเราพี่น้องกันมาช่วยกันล้อม ช่วยกันดูครับ
แล้วก็ขออนุญาตออกตัวนิดนึง
ฮะ
ว่าที่ไม่ได้ไปวัดบางสแกอย่าว่ากัน ครับป่วยจริงๆ
เอ๊ะผมบอกประเภทเบอร์หนึ่งนี่ผิดป่ะ ไม่ผิดนะไม่ผิด
อ่ะ
เดี๋ยวใคร
เราชมกันเลยครับ
เดี๋ยวใครเขาฟังแล้วเข้าใจผิด ขอบคุณที่ปรบมือล่วงหน้า เพิ่งเคยเห็นพระการขึ้นธรรมดา
อืม
หกชั้นเหยียบหัวสามตัวครับขอบคุณเสียงปรบมือสักครั้งนะครับ
ตบมือขอให้รวยนะครับ โอ้โหผมเพิ่งเคยเห็นนะ
ก็ขอให้รวยสมบอกคนปรารถนา ครับ อ่ะใครชื่นชอบจะมอบรางวัลให้แก่นักแสดงนะครับ มอบ ได้มอบได้นะครับ
มอบรางวัลให้
ครับทุกทุกท่านเลยนะครับ